เสรีภาพที่เป็นอันตรายที่สุด สมัยนี้คนบูชาเสรีภาพโดยตามใจกิเลส ยุคที่กลายเป็นปีศาจในร่างของมนุษย์ ในมหาวิทยาลัยนี่ก็ลองคิดดูสิ ก็มีการทะเลาะวิวาทกัน อย่างอันธพาลในหมู่นักศึกษานิสิตกันเอง ไม่เคารพครูบาอาจารย์ เห็นครูบาอาจารย์เป็นลูกจ้าง แล้วก็ไม่มีใครว่าอะไรใคร ไม่มีใครเห็นว่ามันเป็นของผิด ถ้าเป็นอย่างนั้นสมัยก่อนเพียง 50 ถึง 60 ปีมาแล้ว เขาประณามเป็นเรื่องเสียหาย เป็นเรื่องที่จะไม่มีอะไรที่น่าอับอายขายหน้าเท่ากับสิ่งเหล่านั้น ถ้าในสำนักศึกษาอันเป็นที่สร้างดวงจิตดวงวิญญาณของมนุษย์เป็นอย่างนี้เสียแล้ว แล้วนอกนั้นมันจะเป็นอย่างไร เพราะอะไรอะไรก็ออกไปจากสำนักศึกษา เพราะว่าเราต้องผ่านสำนักการศึกษาจนกว่าจะเติบโตแล้วออกไป ถ้าในสำนักสำหรับการศึกษานั้นเป็นแหล่งเพาะวิญญาณของซาตานของวัตถุนิยมเสียแล้ว มันก็หมดกัน ไม่มีอะไรเหลือ ฉะนั้นถ้าใครยังรักบ้านรักเมือง รักเกียรติยศของความเป็นมนุษย์แล้ว ก็ช่วยกันไปคิดให้ดีๆ ช่วยกันต่อต้านไว้บ้าง อย่าไปตามกันอาจารย์ฝรั่งไปเสียทุกอย่างทุกทาง สมัยนี้คนบูชาเสรีภาพโดยตามใจกิเลส ยังมีสิ่งที่ร้ายกาจอีกสิ่งหนึ่ง ก็คือสิ่งที่เรียกว่าเสรีภาพ ทุกคนบูชาเสรีภาพ แต่มันเป็นเสรีภาพเพื่อจะเป็นภูตผีปีศาจ หรือเป็นสัตว์เดรัจฉานในที่สุด เสรีภาพของเขาต้องการอย่างนี้ ต้องการจะเสรีภาพตามใจกิเลส ตามใจซาตาน ตามใจพญามาร ไม่มีศีลธรรม นี่เขาต้องการเสรีภาพอย่างนี้ อยากจะไว้ผมยาว อยากจะแต่งตัวให้แปลกประหลาด อยากจะมีเสรีภาพ ไม่รู้ว่าเสรีภาพอะไรกัน ทีนี้เสรีภาพที่เป็นอันตรายที่สุด ก็คือการแสดงอะไรได้ตามชอบใจ เขียนก็จะเขียนได้ตามชอบใจ จะแสดงศิลปะอะไรก็แสดงได้ตามชอบใจ ไม่ถือว่าเป็นลามกอนาจาร สิ่งที่เป็นลามกอนาจารก็บัญญัติกันเสียใหม่ว่าไม่ใช่ลามกอนาจาร เรื่องที่เขาแก้ไขกันเสียใหม่ว่าไม่ลามกอนาจารนะ มันมากมายด้วยกัน การประกวดนางหน้าด้านนั้นก็กลายเป็นของดีของวิเศษของอะไรไป ทั่วโลกสมัยนี้เขาเห็นเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่ดีที่สุด ประกวดกันทุกหนทุกแห่งในโลกนี้ ผมเรียกว่าประกวดนางหน้าด้าน ถ้าหน้าไม่ด้านพอก็ไม่เปิดแข้ง เปิดขา เปิดอะไร แสดงอย่างนั้นไม่ได้ ถ้าเป็นสมัยก่อนคุณย่าคุณยายเป็นลมตายแน่ ถ้าลูกหลานของแกไปทำอย่างนั้น เดี๋ยวนี้เขาเห็นว่าถูกต้องดีงามไปหมด นี่ก็คือเสรีภาพ ผลของเสรีภาพมันเป็นอย่างนี้ นี้เป็นเรื่องที่เห็นได้ชัดๆ โต้งๆ แล้วที่มันยังละเอียด เห็นได้ยาก แฝงอยู่ในอะไรต่างๆ ยังมีอีกมาก เสรีภาพในการเขียน ไม่มีใครว่าใครได้ แล้วก็เขียนเรื่องลามกอนาจารลงไปในหนังสือประจำวัน แพร่หลายทั่วไปหมด ย้อมนิสัยเด็กๆให้เสียไปโดยไม่รู้สึกตัว โดยไม่ต้องรู้สึกตัว เขียนเรื่องอ่านเล่นโดยนามปากกาที่มีชื่อเสียง นิยมนับถือกันทั้งประเทศ แต่แล้วก็เขียนเรื่องที่ทำให้เด็กมีจิตใจเลวทราม เสื่อมเสียทางศีลธรรมโดยไม่รู้สึกตัว คุณไปเอาหนังสือพิมพ์มาพิจารณาดูเอาก็แล้วกัน ก็จะมองเห็น ยังมีอะไรอีกมากที่ทำให้เด็กๆกลายเป็นปีศาจในร่างมนุษย์ มีอีกมากทำให้คนเรากลายเป็นปีศาจในร่างมนุษย์ คนโตๆไม่เป็นไร ไม่กี่ปีก็ตาย แต่ว่าการที่ทำให้เด็กๆมากลายเป็นอย่างนั้นๆ มันน่าอันตรายอย่างยิ่ง เพราะว่าเขายังจะอยู่ไปอีกนาน การพูดจาก็ดี การเขียนก็ดี ศิลปะวัตถุนิทรรศการ ภาพยนตร์อะไรต่างๆ ล้วนแต่เป็นอย่างเดียวกันหมด เขามีเสรีภาพ มีอิสรภาพ มีเสรีภาพที่จะทำ ใครห้ามกันไม่ได้ หรือบางทีเขาก็มีอำนาจอย่างอื่น มาช่วยให้เขาต้องทำหรือได้ทำ เมื่ออ้างเสรีภาพไม่ได้ ก็ใช้อำนาจอย่างอื่นมาช่วยให้ได้ทำ เขาก็ทำกันทั่วไปหมดทุกหนทุกแห่ง ทุกหัวระแหง ทำลูกเด็กๆของเราให้กลายเป็นปีศาจในร่างมนุษย์มากขึ้นมากขึ้น เหลือที่จะป้องกัน เหลือที่จะแก้ไขแล้ว นี่แหละคือรากฐานอันแท้จริงของการเสื่อมทางศีลธรรม แล้วเรื่องอื่นๆมันก็ต้องตามมาแน่นอน เรื่องอันธพาล เรื่องอะไรก็ตาม มันก็ต้องตามมามากเหลือที่จะประมาณได้ นี่มันก็ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย เป็นเรื่องทั้งหมดของมนุษย์ หรือของโลกมนุษย์ที่จะอยู่หรือว่าจะล่มจม มีมูลมาจากการศึกษาแผนใหม่ วัฒนธรรมแผนใหม่ที่มาจากข้างนอกเข้ามาสู่ประเทศไทย เรียกว่าเราอยู่ในยุคของอะไรลองคิดดู พวกเรากำลังอยู่ในยุคอะไร ควรจะเรียกชื่อของยุคนี้ว่ายุคอะไรลองคิดดู ส่วนผมนั้นสมัครเรียกว่า ยุคที่กลายเป็นปีศาจในร่างของมนุษย์ พุทธทาสภิกขุ ที่มาธรรมเทศนาชุด ชุมนุมล้ออายุ หัวข้อเรื่อง ยิ่งจะทำให้ดีโลกมันยิ่งบ้า เมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม พุทธศักราช 2513 กันค่ำ ณ ลานหินโค้ง จากหนังสือชุดธรรมโฆษเล่มชื่อว่า ชุมนุมล้ออายุ เล่ม 1 หน้า 515 ถึง 516 519 ถึง 521